สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หัวข้อที่น่าสนใจวันนี้นะครับ คริสเตียนพูลิซิก โอ้โห ยอมเจ็บเพื่อยิงประตูชัยพาสหรัฐเข้ารอบได้ เช่นเดียวกับคาริดูคูลิบารีที่สถิติสุดโหด ยิงประตูชัยเป็นฮีโร่พาเซเนกัลเข้ารอบเหมือนกันมารอฟังรายละเอียดทั้งหมดกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจาก Suzuki เลยครับ Super Flash Deal โปรเด็ดส่งท้ายปีนะครับ คุ้ม สาม ต่อต่อแรกออกรถวันนี้ผ่อนปีหน้า ต่อที่สอง ดอกเบี้ยพิเศษ แล้วก็ต่อที่สาม รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณ Singha world of Football ครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Peter Boat แล้วก็ของสโมสรเชลซีด้วย ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ คอนเทนต์เพียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลไทยบอลนอก แล้วก็มีแจกเสื้อเชลซีของแท้ทุกนัด ฝากไปติดตาม Singha world of Football กันด้วยนะครับ ขอบคุณคอลลาแอคนะครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน สิวอุดตัน ผิวหน้ามัน สิวอักเสบช่วยได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัว ปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วย สนใจสั่งซื้อสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนเลยนะครับ หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ บอกมาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีนะครับกับยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม นะครับ เครือเดียวกันหมดกับทางกระเบนเน็บ อยู่กับช่องปีเตอร์โบ๊ทมายาวนานกว่า สี่ ปี ทักไปสั่งซื้อ บอกมาจากช่องผมนะ สั่งครบ พันห้าร้อย ลด หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วย ฝากไปอุดหนุนสปอนเซอร์ทุกเจ้าของปีเตอร์โบ๊ทด้วยนะครับ โอเค วันนี้ขอเริ่มกันที่ผลฟุตบอลโลกก่อนละกันครับ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับเชลซีเยอะมากนะครับ เริ่มกันที่กลุ่ม A ฮอลแลนด์ครับก็ชนะกาตาร์ตามคาดครับ สองศูนย์ ไม่ได้มีอะไรพลิกนะ โคดี้กักโปยิงอีกแล้ว เฟรงกี้เดยองก็มาจบรอบนี้นะครับ ฮอลแลนด์ได้ไปเจ็ดแต้มก็คว้าแชมป์กลุ่มผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จนะครับ คู่ที่น่าสนใจก็คือนี่เลยครับ เซเนกัลนะฮะ เจอกับเอกวาดอร์กลุ่ม A เหมือนกันนะครับ สถานการณ์เนี่ยบังคับให้เซเนกัลต้องชนะนะ ถ้าอยากเข้ารอบ ครึ่งแรกเนี่ยเซเนกัลออกนำไปก่อนด้วยครับ จากจุดโทษของอิสมาอิลาซา แต่ว่าครึ่งหลังนาที หกสิบเจ็ด ครับ มาโดนตีเสมอจากมอยเซสไคเซโดกองกลางของไบรตัน ถ้าจบสกอร์แบบนี้เซเนกัลจะตกรอบนะครับ แล้วก็เอกวาดอร์จะเข้ารอบ แต่โอ้โหสถานการณ์สร้างวีรบุรุษจริงๆครับ ฮีโร่ก็คือคาลิดูคูลิบาลีนะกองหลังจากเชลซีนะครับ เป็นจังหวะที่เซเนกัลได้ลูกฟรีคิกหลังจากที่โดนตีเสมอไม่นาน เปิดเข้าไปแล้วก็โดนสกัดมาเข้าทางคูลิบาลีซัดเน้นๆนะครับ พาทีมชนะ สองหนึ่ง คูลิบาลีก็เลยกลายเป็นฮีโร่เลยครับ พาเซเนกัลผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้แบบ โอ้โห เรียกว่าปลาบปลื้มเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับ ประสบการณ์ของคูลิบาลีเนี่ยเยอะนะ ติดทีมชาติมาก็เยอะนะครับ ตลอดอาชีพเนี่ยเล่นให้กับทีมชาติไป หก สิบเจ็ด นัด แต่น่าเหลือเชื่อครับ นี่คือประตูแรกของคูลิบาลีในนามทีมชาตินะ ติดมา หกสิบเจ็ด นัด นี่คือลูกแรกในนามทีมชาติ และลูกแรกที่ยิงได้ โคตรมีความหมายมีความสำคัญ เพราะว่าเป็นฮีโร่พาเซเนกัลผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จนะครับ สถิติเมื่อวานคูลิบาลีนี่โอ้โห โหดจัดประหลัดบอกนะครับ สุดยอดนะครับ ได้ Man of the Match ด้วย คูลิบาลีเข้าปะทะสำเร็จ สี่ ครั้งมากที่สุดในเกม ตัดบอล สอง ครั้ง ดวลกลางอากาศชนะ สาม ครั้ง แล้วก็ที่พีคก็คือเคลียร์บอล สิบ ครั้ง เมื่อวานผมดูอยู่ครับ ช่วงท้ายเกมเนี่ย โอ้โห เอกวาดอร์โหมบุกยับยับ บอมเข้ากรอบเขตโทษอย่างเดียว แล้วก็คูลิบาลีเนี่ยเป็นเดอะแบกในเกมรับเป็นกัปตันทีม เคลียร์แล้วเคลียร์อีก สกัดแล้วสกัดอีก ผมว่าไอ้สิบครั้งที่เยอะสุดในเกมเนี่ย มาจากช่วง สิบ นาทีสุดท้ายก็น่าจะเกินครึ่งนะครับ เมื่อวานเล่นดีจริงๆ ก็โอ้โหยินดีกับทางคูลิบาลีด้วยครับ เป็นฮีโร่พาเซเนกัลผ่านเข้ารอบ แล้วก็อย่าลืมชมคนนี้เช่นกันครับ เอดูอาร์เมนดี้นะครับ ก็ทีมชาติเซเนกัลเหมือนกัน เมื่อวานนี้เมนดี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ เซฟไป สาม ครั้งก็มีส่วนสำคัญนะครับในการพาทีมเข้ารอบ เมนดี้อาจจะเริ่มนัดแรกไม่ดี นัดที่แพ้ฮอลแลนด์เนี่ย โอ้โห โดนวิจารณ์มากว่า สอง ลูกไม่ควรเสีย แต่หลังจากนั้นดีขึ้นนะครับ ก็กลับมาเรียกความมั่นใจได้ จริงๆ นักเตะเชลซีไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองในสโมสร ไม่ว่าใครก็ตาม เชียร์ให้ทำผลงานให้ดีในฟุตบอลโลกหมดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจะได้จบทัวร์นาเมนต์แบบกลับมาสู่สโมสรแบบมีความมั่นใจ สานต่อความมั่นใจเพื่อจะสามารถสานต่อฟอร์มกับสโมสรได้นะครับ ซึ่งคูลิบาลีเนี่ยมีการโพสต์ลงโซเชียลด้วย นะครับโพสต์เป็น รูปหัวใจเรียงสีตามธงชาติเซเนกัลนะครับ แล้วก็ แฮชแท็ก ทู เค นะครับ นี่เลยคาริดูคูลิบาลีนะครับ นี่นะครับ ลงภาพลงใน Instagram โอ้โห ฮีโร่จริงๆครับอันนี้ แล้วก็โอ้โหเพื่อนมาแสดงความยินดี ฮาคิมซีเยกก็มาครับ บอกคูลี่นะครับ คือเป็นเป็นนักเตะจากแอฟริกาเหมือนกันถูกไหมครับ ก็เลยมาโพสต์แสดงความยินดี ดร็อกบาก็มา ดร็อกบาบอกโอเค กัปตันนะนี่ ริสเจมบอกว่า king เลยนะ เทรเวอร์ชาโลบาบอก strong เออ นี่คนมาแสดงความยินดีกันเต็มก็ยินดีกับคาริดูคูลิบาลีด้วยนะครับ ทีนี้ครับไปดูอีกกลุ่มหนึ่งครับ อังกฤษนะฮะ เมื่อวานนี้ในกลุ่ม B ไล่ถล่มเวลส์ไป สามศูนย์ เมื่อวานก็มีการ rotation บางตำแหน่งนะครับ เช่นไคลวอลเกอร์ลงแทนทริปเปียร์ รัชฟอร์ดแทนสเตอร์ลิง แล้วก็จอห์นแดนเฮนเดอร์สันแทนเมสันเมาท์ อังกฤษได้ประตูจากแรชฟอร์ดครับยิง สอง ลูกเลยครับ แล้วก็ฟิลโฟเดนอีก หนึ่ง ลูก ผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับ ก็โอ้โหคนพูดกันเต็มนะ พอโฟเดนลงก่อนเมสันเมาท์นี่โอ้โหอังกฤษฟอร์มดีนะครับแรชฟอร์ดลงก่อนสเตอร์ลิงนี่โอ้โหอังกฤษฟอร์มดี ซึ่งในมุมของผมก็ มันมันว่ากันตามตรงถ้าดูจากนัดที่นัดที่เสมอกับสหรัฐนัดที่แล้วก็วันวันนั้นนักเตะจากเชลซีวันนั้นเล่นกันไม่ออกจริงๆครับแล้วก็วันนี้ พอเป็นตัวสำรองคนอื่นลงเล่นเขายิงได้เขาจะชมกันก็ไม่แปลกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแกเรตเซาเกตด้วยนะว่าในรอบต่อไปจะเลือกเมสันเมาส์กับสเตอร์ลิงลงก่อนหรือเปล่าแต่ถ้าวัดกันถึงฟอร์มตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าโฟเดนลงมาแล้วยิงได้นะครับ แรชฟอร์ดก็ยิงได้มีโอกาสเหมือนกันที่เซาเกตจะต้องชั่งใจเกี่ยวกับตำแหน่งนี้ซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาในการตัดสินใจเราในฐานะแฟนเชลซีก็ได้แต่ support นักเตะของเชลซีทุกคนไม่ว่าจะเป็นเมสันเมาท์ราฮิมสเตอร์ลิงหรือว่าคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับ อีกคู่ในกลุ่มเดียวกันครับโอ้โหคู่นี้สหรัฐอเมริกานะครับสถานการณ์ของสหรัฐเนี่ยเหมือนเซเนกัลเลยนะเมื่อวานโดนกับอิหร่านนะครับคือต้องชนะเท่านั้นถ้าไม่ชนะตกรอบนะแล้วก็โอ้โหพวกเขาทำได้นะครับคริสเตียนพูลิซิกนะครับเจ็บไม่ว่าแต่อเมริกาต้องชนะนี่นะครับเมื่อวานนี้เป็นฮีโร่เหมือนกันครับเหมือนคูลิบาลี่เลยนะครับ คริสเตียนพูลิซิกมาเป็นคนยิงประตูชัยนะเป็นจังหวะที่เซจินโยเดสนะครับ cross เข้ามาแล้วก็พูลิซิกถมเข้าไปชาร์จลูกนี้แล้วก็เจ็บด้วยเพราะว่าไปกระแทกกับผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามทำให้ครึ่งหลังเล่นต่อไม่ไหวครับโดนเปลี่ยนออกแต่ว่าก็ยังดีที่ทีมสามารถผ่านเข้ารอบได้นะครับเพราะยิงเข้าจังหวะนี้ใช่ไหมเข้ามาชาร์จเนี่ยแล้วก็กระแทกแล้วก็เจ็บเลยนะครับเจ็บแบบ อาการไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับซึ่งขนาดลงเล่นแค่ สี่สิบห้า นาทีนะครับแต่ว่าพูลิซิกผมพูดไปหลายรอบแล้วว่าร่างสโมสรกับร่างทีมชาติในคนละคนกันร่างทีมชาติเมื่อวานขนาดเล่นแค่แค่แค่ครึ่งเดียวนะโอกาสยิงสองครั้งตรงกรอบสองครั้งสร้างโอกาสสองครั้งเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้อีกหนึ่งครั้งสัมภาษณ์ของกุนซือเกรกเบอร์ฮาลเตอร์ของทีมชาติสหรัฐครับบอกว่า พูลิซิกคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของเราแล้วก็เป็นคนที่ทำงานหนักที่สุดด้วยถ้าให้ผมพูดเรื่องเชิงบวกเกี่ยวกับพูลิซิกผมคงพูดได้ไม่หยุดนะฮะส่วนเวสตันแมคเคนนี่ครับกองกลางสหรัฐบอกว่าโคตรนับถือใจพูลิซิกเลยครับที่เสี่ยงเจ็บเล่นจังหวะนั้นแล้วก็เป็นอะไรที่แบบ มีค่ามากๆกับกับจังหวะนี้เป็นจังหวะสำคัญพาทีมผ่านเข้ารอบตามอังกฤษผ่านเข้าไปส่วนอาการบาดเจ็บเนี่ยเกรกเบอร์เฮาเตอร์บอกว่าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อเป็นการระวังเอาไว้ก่อนเพราะว่าพูลิซิกมีอาการมึนหัวนะครับยังตอบไม่ได้ว่าจะลงเล่นนัดหน้าหรือเปล่าแต่ความใจสู้ของเขาไม่ธรรมดาครับนี่ครับโอ้โหส่งตรงจากโรงพยาบาลนะครับก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลท้องถิ่นนะฮะก็ พอรู้ว่าสหรัฐผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้นะครับอยู่ไม่จบแต่ว่าทีมชนะ หนึ่งศูนย์ ผ่านเข้ารอบได้พูลิซิกก็ถ่ายถ่ายรูปนี้แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนคนอื่นๆนะครับบอกว่าโอ้โหภูมิใจแทนทุกคนเลยนะครับพร้อมแล้วนะฮะสำหรับเกมวันเสาร์นี้ไม่มีอะไรต้องกังวลเน่เพื่อทีมชาติสหรัฐขอให้บอกนะครับซึ่งโอ้โหก็น่ายินดี น่ายินดีแทนจริงๆนะครับนัดหน้าสหรัฐจะเจอกับฮอลแลนด์นะครับเตะวันเสาร์สี่ทุ่มแล้วก็อังกฤษจะเจอกับเซเนกัลตอนตีสองยินดีกับนักเตะที่ของเชลซีที่ผ่านเข้ารอบด้วยนะครับสู้สุดใจจริงๆคือน่ายินดีทั้งคู่นะทั้งคูลิบารีแล้วก็พูลิซิกของพูลิซิกเนี่ยโอ้คนชมกันเยอะมากก็แบบไม่กลัวเจ็บไม่กลัวร่างกายมีปัญหาโถมเข้าใส่สุดตัวทำเต็มที่ยอมเจ็บเพื่อให้สหรัฐชนะแล้วก็ผ่านเข้ารอบได้สำเร็จนะครับเกี่ยวกับเรื่องพูลิซิกยังไม่จบนะครับอ่ะมาดู react กันต่อนะครับแล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับอนาคตของเขาด้วยนะครับ อ่าพูลิซิกโพสโซเชียลหลังเกมครับบอกว่าโอ้โหมันไม่มีคำใดๆจะอธิบายได้เลยว่าสิ่งนี้มันมีความหมายกับเรามากขนาดไหนลุยกันต่อพวกเราทีมชาติสหรัฐนี่นะครับก็อาจยินดีกับพูลิซิกอ่ะกดไลค์ให้ซะหน่อยนะฮะ ซึ่งข่าวของพูลิซิกวันนี้มีมาฝากสองข่าวด้วยครับอันแรกเป็นอนาคตของเขา อีกอันหนึ่งก็อนาคตของเขาเช่นกันนะครับเริ่มจากอันแรกก่อนครับเป็นข้อมูลจากฟลอเรียนเพลเทนเบิร์กนะครับเป็น tier หนึ่งสายบอลเยอรมัน เพลเทนเบิร์กบอกว่าพูลิซิกเนี่ยมีข่าวลือกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็นิวคาสเซิลแต่ก็ยังไม่ได้ร้อนแรงอะไรมากนักสิ่งที่ผมได้ข้อมูลมาก็คือพูลิซิกยังต้องการอยู่กับเชลซีต่อไปในเดือนมกราคมยังไม่มีความคิดที่จะย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี่คือแผนของพูลิซิกในตอนนี้แต่ ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นถ้าเกิดมีข้อเสนอที่มันยอดเยี่ยมเข้ามานะครับหลังจบบอลโลกมีข้อเสนอปังๆยอดเยี่ยมเข้ามาทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดถามความรู้สึกตอนนี้พูลิซิกยังอยากอยู่กับเชลซีต่ออย่างน้อยก็จนจบฤดูกาลนะครับ ส่วนข้อมูลอีกอันนึงมาจากเลียมทูมี่ครับเป็นสายเชลซีเลยครับของสื่อ The Athletic ยู เค เลียมทูมี่บอกว่าพูลิซิกเนี่ยจัดว่าเป็นนักเตะที่โดนแกรมพอตเตอร์เมินพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าตัดตำแหน่งผู้รักษาประตูไปเนี่ยพูลิซิกได้ลงเล่นฤดูกาลนี้เป็นอันดับสิบหกของทีมเลยนะหรือแค่หกร้อยสิบหกนาทีได้เป็นตัวจริงแค่ห้านัดนะครับไม่แปลกใจที่จะมีข่าวย้ายทีมล่าสุดเนี่ยนอกจากแมนยู ที่สนใจแล้วนะนิวคาสเซิลที่สนใจแล้วมีข่าวว่าอาร์เซนอลสนใจด้วย หลายทีมเนี่ยจะสนใจแบบยืมตัวแต่เชลซีก็มองว่าโอ้โหตอนซื้อมาจากดอร์ทมุนด์ก็ซื้อมาแพงครับห้าสิบแปดล้านปอนด์ แล้วก็การตลาดพูลิซิกก็ยังได้อยู่เป็นฮีโร่ของชาติแบบนี้คือกับสหรัฐนี่คือสุดๆแล้ว เชลซีก็คิดว่าจะปล่อยยืมเพื่อนะครับถ้าจะปล่อยก็คือต้องขายไปเลยแล้วก็ต้องได้เงินดีด้วยนะครับอย่างไรก็ตามในแง่ความรู้สึกเนี่ยพูลิซิกเขาบอกว่า ไม่เคยมีปัญหากับสโมสรมีความสุขกับเชลซีมีความสุขกับแฟนบอลเขาชอบกรุงลอนดอนแล้วก็มีเพื่อนให้ไปสังสรรค์กันตลอดนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดมันจะย้ายเนี่ยมีเหตุผลเดียวคือไม่ได้เป็นตัวจริงแต่ในแง่ของการใช้ชีวิตเนี่ยโอ้โหชอบชีวิตในลอนดอนมากปาร์ตี้เที่ยวกับเพื่อนฝูงนะฮะแล้วก็รักแฟนบอลรักสโมสรไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับติดปัญหาอย่างเดียวคือไม่ได้เล่น
นะฮะสัญญาของพูลิซิกเนี่ยพอเข้าสู่เดือนมกราคมจะเหลือ สิบแปด เดือนก็ก็คือ หนึ่ง ปีครึ่ง และถ้าสุดท้ายยังเบียดตัวจริงไม่ได้เชลซีก็อาจจะต้องพิจารณาขายโดยต้องเลือกครับว่าจะเป็นมกราคมเลยหรือว่าซัมเมอร์แต่มกราคมมันจะได้เงินมากกว่าเชลซีซื้อมา ห้าสิบแปด ล้านปอนด์ แต่สัญญาปัจจุบันเนี่ยเหลือ สิบแปด เดือน เชลซีประเมินราคาเอาไว้ครับว่าถ้าจะต้องขายพูลิซิกเสียท็อตนะท็อตโบลี่อยากได้เงินที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์จริงๆโอ้โห สามสิบห้า ล้านปอนด์นี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงนะถ้ามองจากสัญญาที่เหลือ สิบแปด เดือนแล้วก็ซัมเมอร์ก็จะเหลือแค่ปีเดียวเท่านั้นตั้งไว้ สามสิบห้า ล้านปอนด์แต่นี่คือมูลค่าที่เชลซีมองเอาไว้ไม่ได้มองแค่ฝีเท้าแต่มองถึงการตลาดที่ พูลิซิกย้ายไปทีมไหนแฟนสหรัฐก็น่าจะตามไปเชียร์ทีมนั้นด้วย นะครับซึ่งจากการที่พูลิซิกโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมในฟุตบอลโลกคนนี้นะครับทำไป หนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ หนึ่ง Man of the Match เนี่ยโอ้โหหลายทีมยุโรปให้ความสนใจแน่ก็ต้องมาดูกันว่า จะจะย้ายมกราคมเลยไหมหรือว่าย้ายช่วงซัมเมอร์แต่ว่าในใจของพูลิซิกเนี่ยยังไม่ได้อยากย้ายเดือนมกราคมถ้าถ้าเกิดจะย้ายก็เป็นซัมเมอร์มากกว่าซึ่งเอาจริงๆผมเอาใจช่วยทั้งพูลิซิกทั้งซีเยกนะว่าหลังบอลโลกมาเนี่ยมีเวลาหนึ่งเดือนในตลาดมกราคมถ้าเกิดยังไม่ย้ายนะหรือถ้าย้ายก็หกเดือน ไม่สิถ้ายังไม่ย้ายหกเดือนนะครับจนจบฤดูกาลแต่ถ้าเกิดย้ายก็มีเวลาหนึ่งเดือนหนึ่งกับหกเดือนเนี่ยยังพอมีโอกาสได้ลงเล่นเพราะช่วงนั้นโปรแกรมถี่ มีโอกาสได้ลงเล่นเพื่อซื้อความเชื่อใจจากแกรมพอตเตอร์ถ้าเกิดคุณเล่นได้ดีเหมือนกับที่เล่นกับทีมชาติก็มีโอกาสที่จะได้อยู่ต่อก็ได้นะครับแต่ก็จริงๆคือที่ผ่านมาพูลิซิกกับซีเยกกับสโมสรนะกับสโมสรก็คือยังไม่ค่อยดีจริงๆแต่อีกมุมนึงก็เห็นใจตรงที่ว่า สองกุนซือหลังสุดของเราอย่างโทมัสทูเคิลแล้วก็แกรมพอตเตอร์ไม่ค่อยได้ใช้ปีกธรรมชาตินะครับแล้วพอไม่ใช้ปีกธรรมชาติเนี่ยสองคนนี้ก็เล่นยากนิดนึงอย่างพูลิซิกบางทีโดนจับไปเล่นเป็นวิงแบ็กก็มีในยุคของแกรมพอตเตอร์นะครับ อ่ะจากเรื่องของพูลิซิกครับมาดูกันที่เมสันเมาส์นะครับฟาบริซิโอฟาบริซิโอโรมาโนออกมาอัปเดตครับเกี่ยวกับอนาคตของเมสันเมาส์หลังจากที่มันมีข่าวลือออกมาว่าเฮ้ย สัญญาของเมาส์ถึงทางตันบ้างแหละปัดค่าเหนื่อยก้อนโตเพราะเห็นแก่เงินบ้างแหละนะครับมันมีข่าวลือออกมาเยอะแต่ล่าสุดครับฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าไอ้ข่าวลือเกี่ยวกับการเสนอค่าเหนื่อยให้เมาส์ที่นักเตะปัดอะไรออกมาพวกเนี้ย ผมได้มีการไปสอบถามแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดสโมสรแล้วถ้านั้นไม่พอนะผมถามแหล่งข่าวใกล้ชิดนักเตะด้วยและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรเชลซีแล้วก็เกี่ยวข้องกับเมสันเมาส์ปฏิเสธข่าวลือทั้งหมดเพราะฉะนั้นไอที่บอกสัญญาถึงทางตันไม่จริงเห็นแก่เงินอยากได้เงินเยอะๆไม่จริงโรมาโนบอกถามมาหมดแล้วโรมาโนบอกว่ายังมีการเจรจากับเชลซีอยู่เหมือนเดิม ท็อตโบลี่ก็อยากให้เมสันเมาส์อยู่กับเชลซีต่อไปแล้วก็น่าจะกลับมาเจรจากันอีกครั้งในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าหลังจบศึกฟุตบอลโลกนะครับเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับอนาคตของเมสันเมาส์ผมว่าหายห่วงนะไม่มีอะไรต้องกังวลผมว่า ไม่น่าพลาดน่าจะต่อสัญญาแน่ๆนะครับอยู่ที่ว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่ นะครับซึ่งถ้าเกิดอ้างอิงข้อมูลจาก The Athletic ยู เค ก็บอกว่ามกราสองพันยี่สิบสาม เมสันเมาท์น่าจะต่อสัญญาตอนนั้นนะครับ แล้วก็นักเตะเชลซีครับที่ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกนะครับกลับมาซ้อมที่สนามคอปแฮมแล้วนะครับพวก จอร์จินโยอาร์มันโดโบรยาลูอิสฮอลมาคูคูเรยาปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองพวกนี้ไม่ได้เล่นบอลโลกก็กลับมาซ้อมที่คอปแฮมนะครับก็ตามรายงานก็คือเดี๋ยวจะซ้อมที่คอปแฮมห้าวันแล้วก็จะเดินทางไปอาบูดาบีจะไปเก็บตัวที่อาบูดาบีเนี่ยประมาณสิบสองวันนะครับมีอุ่นเครื่องเจอกับแอสตันวิลล่าด้วยแล้วพอเสร็จปุ๊บก็จะกลับมาเล่นเกมพรีเมียร์ลีกเจอกับบอร์นมัธวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับก็อีกห้าวันบินไปดูอาบูดาบีแล้วก็อีกสิบสองวันกลับมาอังกฤษดูทรงแล้วถ้าดูจาก scope เวลาประมาณนี้น่าจะออกเดินทางจากอาบูดาบีกลับมาอังกฤษช่วงประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ธันวาคิดว่านะเออประมาณนั้นถ้าเกิดดูจากสิ่งที่สโมสรบอกนะครับอ่ะก็นี่ก็ดูภาพกันหน่อยส่วนนักเตะเชลซีที่ตกรอบแรกฟุตบอลโลกเนี่ย ข่าวบอกว่ามีโอกาสตามไปสมทบทันแต่พวกที่เข้ารอบไปแล้วทั้งแก๊งอังกฤษแก๊งเซเนกัลแก๊งสหรัฐเนี่ยยังไงก็ไม่ทันครับน่าจะตามมาจอยอีกทีก็ตอนเกมพรีเมียร์ลีกเลยนะครับชาโลบานี่ด้วยนี่ซ้อมนะครับนี่ครับแก๊งนักเตะเชลซี นะครับคนนี้ชาลีเว็บสเตอร์นะครับเป็นดาวรุ่งของเรานี่พี่จอนะครับอ่ะมาปรีวิวค่ำคืนนี้กันหน่อยครับฟุตบอลโลกสี่คู่นะครับย้ำอีกทีว่านัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยถ้าเกิดอยู่กลุ่มเดียวกันเขาจะเตะเวลาเดียวกันนะครับจะไม่แบ่งเวลาและเพื่อป้องกันความเหลื่อมล้ำในเรื่องของความกดดัน นะครับเอาคู่สี่ทุ่มก่อนละกันครับก็เป็นเกมในกลุ่ม D นะครับตูนิเซียเจอกับฝรั่งเศส ถ่ายทอดสดผ่านทาง True for You แล้วก็ททบ ห้า เอช ดี ฝรั่งเศสเข้ารอบไปแล้วครับไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วนะฮะส่วนตูนิเซียเนี่ยถ้าอยากเข้ายังมีเล็กๆนะคือต้องชนะและลุ้นให้อีกคู่เสมอกันประตูได้เสียจะดีกว่านะครับก็ผมว่าต่อให้ตูนิเซียยังไม่ตกรอบแต่ผมว่าสู้ฝรั่งเศสยากกว่าฝรั่งเศสอันนี้น่าจะ rotation ด้วยครับเพราะเข้ารอบไปแล้วเราอาจจะได้เห็นผู้เล่นกำลังสำรองหลายคนลงเล่นนะครับแล้วก็มีข่าวออกมาเหมือนกันว่า เบนเซม่าเนี่ยรอบน็อกเอาท์อย่าเพิ่งมองข้ามนะเขาถอนตัวไปก็จริงแต่ว่ายังไม่โดนตัดชื่อจากทีมชาติถ้าเกิดฝรั่งเศสเข้ารอบลึกๆเบนเซม่าอาจจะกลับมาก็ได้ผมว่าฝรั่งเศสเข้ารอบได้ครับขอให้ชิรูยิงได้แล้วกัน ถ้าชิรูยิงได้ก็จะเป็นดาวซัลโวตลอดกาลแบบเดี่ยวๆเลยถูกไหมเพราะว่าตอนนี้ยิงเท่ากับเธียรี่อองรีห้าสิบเอ็ดลูกให้ฝรั่งเศสชนะ สองศูนย์ ครับนัดนี้ครับแต่ว่าฮูสกอร์ให้ถล่มเละเลยนะครับ สามศูนย์ นะครับ อีกคู่ในกลุ่มเดียวกันครับออสเตรเลียเจอกับเดนมาร์กนะครับก็ สถานการณ์กลุ่มนี้ออสเตรเลียผลเสมอยังไม่ชัวร์นะแต่ถ้าเสมอและตูนิเซียชนะฝรั่งเศสไม่ได้ก็จะเข้ารอบส่วนเดนมาร์กสถานการณ์บังคับครับถ้าอยากชนะต้องเข้ารอบเท่านั้นนะครับออสเตรเลียนะครับก็ตัวหลักๆก็จะมีพวกอ่าแอรอนมอยนะครับมีแมตต์ไรอันพวกนี้นะฮะส่วนฝั่งเดนมาร์กเนี่ยตัวดังๆเยอะนะพวกอ่าดามสกัดฮอยแบกเอริกเซนเมเล่นะครับคริสเตนเซนซิมงเกียแคสเปอร์ชไมเคิล ออสเตรเลียเนี่ยได้เรื่องเรื่องเชิงกายภาพตัวสูงใหญ่นะครับเพราะเป็นเอเชียที่ทุกทุกคนก็รู้ดีครับว่าโอ้โห เขาจริงๆสรีระเขาเป็นคนยุโรปเลยนะครับเจอกับเดนมาร์ก เดนมาร์กทัวร์นาเมนต์นี้ถือว่าเล่นได้ น่าผิดหวังนะทั้งนี้ตอนยูโรเนี่ยโอ้โหเล่นดีมากเลย อ่าโอกาสออกเสมอมีว่ะแต่ยังกัดฟันเชื่ออะขอกัดฟันเชื่อว่าเดนมาร์กจะคืนฟอร์มนัดนี้ได้แล้วกันเฉือน สองหนึ่ง นะครับ WhoScored ให้เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูเกมในกลุ่ม C กันบ้างเตะตีสองนะครับซาอุเจอกับเม็กซิโกนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางโมโนยี่สิบเก้านะครับซาอุผลเสมออาจจะไม่พอครับเพราะว่าตอนนี้ประตูได้เสียเป็นรองโปแลนด์อยู่ถ้าอยากเข้ารอบก็ต้องชนะจะการันตีเลยเม็กซิโกก็ยังมีลุ้นครับถ้าชนะและผลอีกคู่โปแลนด์ชนะอาร์เจนตินาได้เม็กซิโกก็จะมีโอกาสเข้ารอบนะครับ ซาอุออกสตาร์ทนัดแรกสวยแต่ว่านัดที่สองแพ้นะครับตัวหลักๆก็ชุดเดิมๆครับดอซารี่พวกนี้ที่เป็นตัวเก่าของพวกเขา ส่วนเม็กซิโกครับวันนี้จะใช้คู่กองหน้าเป็นเออร์วิงโลซาโนนะครับกับราอูลฮิมิเนสแดนกลางก็จะมีพวก ตัวเก่าๆนะครับเอสซันเอสซันอาวาเรสก็ลงนะเอสซันอาวาเรสคนนี้มีข่าวกับเชลซีอยู่นะครับตัวเก่าๆอย่างเช่นพวกอ่ากิเยโมโอชัวนะนายด่านพวกมีบัฟตอนบอลโลกนะครับกองหลังนี่อ่ามีคนอื่นๆอย่างเช่นมอนเตสอาราโฮแต่ว่าไม่ใช่โรนัลอาราโคนะครับของบาร์เซโลนาคนละคนกันนะครับ อืม จริงๆก็อยากให้ซาอุเข้านะทีมจากเอเชียแต่ผมว่าเม็กซิโกชนะว่ะ ให้เม็กซิโกเฉือน สองหนึ่ง บอลลาตินอเมริกานะฮะ ปิดท้ายกันที่โปแลนด์เจออาร์เจนตินาครับเมสซี่จะได้ไปต่อไหมมาลุ้นกันนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง True for You อาร์เจนผลเสมอน่าจะพอครับแต่ว่าต้องลุ้นให้อีกคู่เสมอกันด้วยประตูได้เสียจะดีกว่าซาอุหรือถ้าเกิดเม็กซิโกชนะเนี่ยต้องให้เม็กซิโกยิงไม่เยอะนะครับผลเสมอของอาร์เจนยังมีโอกาสเข้ารอบได้แต่ถ้าเกิดอยาก make sure ก็ชนะไปซะโปแลนด์เสมอเข้ารอบได้นะครับถ้าแพ้มีโอกาสตกถ้าเกิดซาอุไปชนะเม็กซิโกคือถ้าเกิดโปแลนด์แพ้อาร์เจนตินาจะเป็นหกถ้าซาอุชนะอีกซาอุจะเป็นหกเหมือนกันโปแลนด์ก็มีโอกาสตกรอบถ้าแพ้นะครับ นัดนี้ เลวานดอฟสกี้ดวลกับเมสซี่นะครับ อืม เชื่อในพลังฮีโร่ของเมสซี่แล้วกันให้เมสซี่ชนะเออเมสซี่ อาร์เจนชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับเมสซี่ยิงประตูชัยนะครับผมเชื่อแบบนั้นนะครับก็อ่ะประมาณนี้นี่คือปรีวิวที่นำมาฝากนะครับก่อนจากไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งนะครับทั้งยาแก้ไอตาขันตีแล้วก็ยาถ่ายหนึ่ง สอง สามนะครับขอบคุณคอลลาแอควิตามินลดสิวสูตรแพทย์มาจากช่องผมมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับขอบคุณ Singha world of Football แจกเสื้อเชลซีของแท้ทุกนัดห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับแล้วก็ซูซูกินะครับโปรเด็ดส่งท้ายปีสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศเลยช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย